ไม่ยุ่งนะ
อ่า อ่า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  เห็นมันเดินเกะกะเกะกะ
ผมไม่คิดว่ามันจะออกลูกเลยไม่ไม่คิดว่ามันมีท้องได้
อ่าอ่าอ่าร้องแล้วร้องแล้วเจ้า ตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ป้าโทรหาบ่มีคนรับสายเมื่อกี้นี้
มา
จ้ะ
ได้ไป
มันบ่ได้เทศแบตบ่
เอ้ยเพื่อนเพื่อนแบทตัวใส่แบทนี่เฮาเห็นที่โต๊ะอันกาแฟดิ
นี่ นางครีมได้ออกลูกมาแล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันทำไมมันเกะกะจังวะเนี่ยเจ้าวีมีนาเนี่ย นะลูกทำไมชอบเกะกะอยากเข้ากล้องเหรอลูก โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปเอาไว้นั่นก่อนลุง
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาเกลือที่บ้านก่อน
เหรอเกลืออืมอืม ระวังนะข้ามถนนน่ะ
วันอาทิตย์นะไม่เป็นไร
ฮะ
ยังไม่ได้ดูเลยว่าตัวผู้หรือตัวเมียวันอาทิตย์นะ รถไม่มากดีอยู่
อ่า อ่า โอเคครับ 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 วันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตอนสายๆเขาปล่อยวัวไปหมดแล้วเราก็จะถ่ายใหม่ นะครับ